สวัสดีท่านผู้ชมพี่น้องที่รักทั้งหลายมา กับข้าวง่ายๆก็จะใช้มีหนวดกับไม้เคลอีกหนึ่งมื้ออีกหนึ่งเมนูพี่น้อง นี่ตะโพกไก่นะ ล้างหั่นเรียบร้อยแล้วน้ำเดือดแล้วใส่ไปเลย ตะโพกไก่ใหญ่ๆพี่น้อง3ตะโพกใส่ไปเลย ปิดฝาไว้ก่อน นี่ฟักพี่น้องเดี๋ยวมากินฟักต้มมะนาวกันไก่ต้มฟักมะนาว มา เดี๋ยวปล่อยให้ไก่สุกไปสักพักก่อนพี่น้อง นี่มะนาว มะนาวไว้ใส่ตอนหลังเลยพี่น้องให้ไก่เดือดสุกก่อน เดือดพล่านเลยพี่น้องไหม ตักกระฟองออกก่อน ช้อนฟองออกก่อนพี่น้องแต่ใครยังไม่ใส่เลยนะต้มไก่ไว้ให้เปื่อยก่อน ตอนนี้เดือดพล่านนะช้อนฟองออก วันนี้มากินไก่ต้มฟักมะนาวกันพี่น้อง ยังไม่ใส่เลยพี่น้องเดี๋ยวให้ไก่ เปื่อยให้ดีก่อน ช้อนฟองออกให้หมดพี่น้อง ไปต้มไปสักพัก ให้มันเปื่อยก็ให้ไก่สุกให้ดีก่อน วันนี้จะใช้ได้ไอ้นี่ฟัก อ่อนมาก็เลยไม่ต้องเคี่ยวเยอะ เดี๋ยวเคี่ยวไก่ให้เปื่อยหน่อย โอ้ย มา โอ้เปื่อยแล้วล่ะพี่น้อง จะใช้ใส่ฟักไปเลยพี่น้อง ไก่เริ่ม เปื่อยแล้วใส่ฟักไปเดี๋ยวพอใส่ฟักไปฟักสุกก็ไก่ก็เปื่อยพอดีพร้อมกัน พอดีเต็มกระทะเต็มหม้อพี่น้องหม้อสุกี้ของตาชัยเนี่ย หม้อสารพัดประโยชน์ทำสุกี้ จะทำหม้อ ทำไม่ หมูก็ เต็มหม้อพอดีพี่น้องไง นี่รากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่เลย เกลือไปหน่อยพี่น้อง ไปต้มไปอีก เดือดพลาดเลยพี่น้อง มาปรุงรสกันเลย ก่อนอื่นเลยพี่น้องนี่มะนาวดองใส่ไปเลย2 ลูกเลยทั้งเนี่ยกระปุกเนี่ยหอมๆ รสดี ผงชูรส ซีอิ๊วขาวพี่น้อง ไปใส่ก็เมื่อกี้เราใส่เกลือบ้างแล้ว นี่เลย เคี่ยวต่อไปให้ ฟักเนี่ยเป็นเหลืองทองให้สุกเหลืองทองเลยเนี่ย เปื่อยๆเลยพี่น้องใช้ได้เลย ไป ปิดไฟไปรอบ โอ้ได้แล้วพี่น้องเลย เหลืองแล้ว ฟักเริ่มขาวหมดแล้ว โอ้ยหอมมะนาวมากพี่น้องเลย ยังเหลืออีกหน่อยยังเหลือยังแบบ ไตยังมีอยู่เดี๋ยวเคี่ยวไปอีกนิดนึงพี่น้อง ยัง สุกไม่หมดข้างในยังเป็นไตก็ขาวอยู่ เดี๋ยวเคี่ยวไปอีกหน่อยพี่น้องใช้ชิมน้ำหน่อย โอ้ย ได้เลยพี่น้อง เราจะใส่สัก ซีอิ๊วเองหน่อย พอเลยพอเลย เดี๋ยวน้ำปลาพริกซีฟู้ดเปรี้ยวๆ เวลากินก็ทุบพริกขี้หนูบีบมะนาวลงไปพี่น้อง จบเลย ต้มฟักไก่พี่น้อง ไก่ มะนาว ต้มฟักไก่มะนาวพี่น้อง ซดโล่งๆ เลยเนี่ย ตำรากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่เข้าไป ปรุงรสตามใจชอบพี่น้อง เดี๋ยวเวลากินก็ทุบพริกขี้หนูใส่บีบมะนาวลงไป โอ้โห แล้วมีซีฟู้ดสักถ้วยพี่น้องเอ้ย แจ่มเลยแจ่มเลย หอมมะนาวเลยพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ต้มฟักไก่มะนาวดอง กับข้าวง่ายๆ กับตาชัยมีหนวด ปิดไฟ นี่ ต้นหอมผักชีโรยไปเลยพี่น้องเอ้ย ต้มฟักไก่มะนาวดองกับข้าวง่ายๆ กับตาชัยมีหนวด เวลากินก็ตักใส่ถ้วยก็ทุบพริกขี้หนูใส่เข้าไป บีบมะนาวลงไปพี่น้องเอ้ย ซดโล่งๆ เลย มาปิดไฟแล้ว ดูกันใกล้ๆ เลยพี่น้อง กับข้าวง่ายๆ กับตาชัยมีหนวด ไม่มีอะไรยุ่งยาก กับข้าวบ้านๆ พี่น้อง อร่อยทุกจาน เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ต้มฟักไก่มะนาวดองกับข้าวง่ายๆ กับตาชัยมีหนวด ซดร้อนๆ โล่งๆ น้ำปลา เดี๋ยวตาชัยทำซีฟู้ดสักถ้วยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเวลากินตักใส่ถ้วยก็ทุบพริกขี้หนูบีบมะนาวลงไปอีก โอ้โห แซ่บๆ ซดโล่งๆ เลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะ ขอบพระคุณมาก วันนี้กับข้าวง่ายๆ ตาชัยมีหนวด ขอบพระคุณพี่น้องทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง สวัสดีครับ